วันนี้นะคะทางมหาวิทยาลัยของเราเนี่ยมีการจัดงานมหกรรมเทิดไท้องค์ราชันค่ะ แล้วก็ทางบูธเอกภาษาอังกฤษนะคะ ก็มีนิทรรศการจัดไว้มากมายเลย มีอะไรบ้างลองไปชมกันค่ะ ทางด้านนี้นะคะเป็นโครงการต่างๆนะคะ ที่รุ่นพี่ปีสามปีสี่เนี่ยได้จัดเอาไว้ ตรงนี้เนี่ยจะเป็นการฝึกประสบการณ์วิชาการนะคะ เพื่อที่จะไปทำงานถ้าจบปริญญาตรีไปนะคะ แล้วก็ทางด้านนี้ค่ะ เป็น English Camp นะคะ โดยการที่จะไปบริการภาษาอังกฤษให้กับน้องๆ โรงเรียนมัธยมต่างๆนะคะ ก็จะมีการจัดกิจกรรมมากมายเลยให้ความรู้เกี่ยวกับภาษาอังกฤษให้กับน้องๆค่ะ แล้วก็ทางด้านนี้นะคะขาดไม่ได้เลยค่ะ ในเมื่อเราจัดงานมหกรรมเทิดไท้องค์ราชันนะคะ เราก็ต้องมีกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับพระมหากษัตริย์ของเรา หรือในหลวงของเรานั่นเองนะคะ ทางด้านนี้จะเป็นวรรณกรรมเรื่องพระมหาชนกนะคะ ที่จัดขึ้นเพื่อสะท้อนพระอัจฉริยภาพของในหลวงของเรานะคะ ที่มีความสามารถในการประพันธ์วรรณกรรมดีๆ เรื่องหนึ่งขึ้นมานะคะ ทางด้านนี้ค่ะ ให้ศึกษาอย่างเดียวไม่พอยังมีการร่วมกิจกรรมตอบคำถาม ถ้าเพื่อนๆตอบถูกนะคะ ก็จะได้ของรางวัลมากมายเลยค่ะ สุดท้ายนะคะ ทางดูไปดูทางด้านนี้ค่ะ นี่จะเป็นกิจกรรมเสี่ยง เซียมซี นะคะ เพื่อนๆมาเสี่ยง เซียมซี พอเสี่ยงได้นะคะ ก็ดูคำใบ้ค่ะ ของเราเนี่ยจะมีทั้งภาษาไทยภาษาอังกฤษนะคะ เพื่อให้เพื่อนๆเนี่ยได้ฝึกความรู้ฝึกในการอ่านภาษาอังกฤษทั้งด้วยนะคะ ยังไงเนี่ยลองแวะเวียนมาทางซุ้มภาษาอังกฤษดูนะคะ
นะคะ คือว่าเอกเราจะรวมตัวกับเอกดนตรีนะคะทำซีดีขึ้นมา เราจะให้คนที่สนใจที่จะทำอัลบั้มของตัวเองมาทำเราจะมีให้บอกว่าต้องการแนวเพลงแบบไหน แล้วก็ต้องการหน้าปกแบบไหนก็ให้ลงรายละเอียดเนี่ยค่ะ
อ๋อ ก็จะเลือกก่อนนะคะว่าเราจะเอาแนวเพลงแบบไหนแล้วก็เลือกไปแล้วก็ส่งออเดอร์เข้าไปที่ห้องอัดนะคะ แล้วก็จะไปถ่ายรูปแล้วเราก็จะ retouch ภาพให้ค่ะ แล้วก็อัดเสียง
ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่บูธของเอกภาษาอังกฤษธุรกิจค่ะ อยู่ที่สถาบันราชภัฏพระนครค่ะ ดิฉันนางสาววรังศิรินามนครค่ะ เป็นตัวแทนที่จะนำเสนอเกี่ยวกับบูธนี้นะคะ บูธของเรานะคะหลักๆมีอยู่สามส่วนค่ะ ค่ะ ส่วนแรกนะคะจะเป็นส่วนของการท่องเที่ยวค่ะ แล้วก็เป็นส่วนหนึ่งของวิชาภูมิหลังทางภูมิศาสตร์ค่ะ แล้วก็จะมีแผนที่ให้ดูนะคะ แล้วก็ร่วมกิจกรรมแล้วก็เล่นเกมค่ะ ของสำหรับคนที่สนใจที่จะมาร่วมเล่นกิจกรรมกับเรานะคะ แล้วก็ในส่วนที่สองนะคะ จะเป็นการท่องเที่ยวค่ะ ก็เป็นส่วนหนึ่งของวิชาที่เราได้ศึกษากันนะคะ ในเอกของเราค่ะ และส่วนสุดท้ายค่ะ ส่วนที่สามเป็นกิจกรรมเกี่ยวกับการใช้คำศัพท์ค่ะ เกี่ยวกับในออฟฟิศ Business English ค่ะ ค่ะ แล้วก็คนที่สนใจนะคะ สามารถร่วมเล่นเกมกับเราได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ ชื่อประภัยพรเครือนาคพันธ์นะคะ เป็นตัวแทนจากคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ค่ะ สาขาบรรณารักษศาสตร์และสารนิเทศศาสตร์ชั้นปีที่ สี่ นะคะสำหรับซุ้มของเรานะคะ ก็มีกิจกรรม เอ่อเกี่ยวกับประวัติห้องสมุดค่ะ แล้วก็การประมวลภาพกิจกรรมต่างๆ ที่สาขาเราได้ไปทำนะคะ
บริเวณเวทีกลางยังมีการแสดงศิลปวัฒนธรรมไทยต่างๆ ให้เพื่อนๆได้ร่วมสนุกสนานอีกด้วย แต่ก่อนที่เราจะไปชมการแสดงนั้น ไปแวะบูธของดนตรีไทยและนาฏศิลป์การละครกันก่อนค่ะ
สำหรับบูธในวันนี้นะครับเราจัดเรื่องของหุ่นกระบอกถามว่าทำไมเราถึงจัดเรื่องหุ่นกระบอกการแสดงหุ่นกระบอกนั้นเป็นการแสดงทางวัฒนธรรมที่กำลังเสื่อมไปแล้วซึ่งจะมีอยู่ประมาณ สามสี่ คณะในประเทศไทยแล้วตอนนี้ เยาวชนก็ไม่ได้สนใจเราจึงนำหุ่นกระบอกมาแสดงให้ให้เยาวชนในในมหาวิทยาลัยนั้นได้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 ทราบ
สวัสดีครับ ผมนายเทพมณีนะครับ เอกดนตรีไทยคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์นะครับ ในส่วนของบูธเรานะครับ ก็จะจัดนิทรรศการเกี่ยวกับพระมหากษัตริย์กับดนตรีไทยนะครับ
และตอนนี้ได้เวลาสนุกสนานกันแล้ว เราไปดูการแสดงของเพื่อนๆจากคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์กันเลยค่ะ ไม่เพียงเท่านั้นค่ะ ภายในงานยังมีการแสดงบริเวณเวทีกลางน้ำอีกด้วย ขอบอกว่าการแสดงที่เพื่อนๆจะได้ชมต่อไปนั้น เป็นการแสดงศิลปวัฒนธรรมไทยอย่างหนึ่ง แต่ว่าจะเป็นอะไรนั้นไปถามเพื่อนๆกันก่อนเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อนางสาวมุกดาเดือนสันเทียนะคะ อยู่ปีสองค่ะ วันนี้มาแสดงรำโกยมือค่ะ ก็คือวันนี้จะมีนิทรรศการของคณะมนุษยศาสตร์นะคะ หนูเป็นตัวแทนของเอกนาฏศิลป์และการละครนะคะ
สำหรับงานวิชาการเทิดไท้องค์ราชันในปีนี้ เป็นอีกกิจกรรมหนึ่งที่ทำให้เพื่อนๆหลายคนได้สนุกสนานไปกับสาขาวิชาต่างๆ ที่ทางคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์จัดขึ้นกันนะคะ นอกจากเพื่อนๆจะได้สนุกสนานไปกับการแสดงบนเวทีแล้ว ยังได้รับความรู้ในด้านต่างๆ กลับบ้านไปอีกด้วยค่ะสำหรับเพื่อนๆหรือน้องๆคนไหนสนใจ อยากเรียนใน สิบสาม สาขาวิชาของคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏพระนครแล้วล่ะก็ เรามีคำแนะนำดีๆจากอาจารย์สำหรับน้องๆที่อยากเข้าเรียนคณะนี้อีกด้วยค่ะ
สำหรับ น้องๆนักศึกษานะครับนักเรียนที่มีความสนใจที่จะเข้าศึกษาในคณะมนุษยศาสตร์สังคมศาสตร์ของเรานะครับ ซึ่งเราเปิดหลายสาขาทีเดียวนะครับ ก็สามารถที่จะสมัครผ่านได้ถึง สาม ช่องทาง หนึ่งนะครับก็คือเรารับตรงนะครับในรอบแรกนะครับสองก็คือผ่านช่องทางการ entrance นะครับและก็สามเนี่ยก็จะมีเปิดเฉพาะ เป็น โควต้าพิเศษนะครับสำหรับนักศึกษาผู้ที่มีความสามารถนะครับเฉพาะด้านจริงๆ อย่างเช่น นักศึกษาที่มีความสามารถในเรื่องของการเล่นดนตรีนะครับ อันนี้เราก็จะมีกระบวนการคัดพิเศษนะครับ เราเชื่อว่า มหาวิทยาลัยราชภัฏพระนครโดยเฉพาะคณะมนุษย์นะครับ น่าจะเป็นอีกที่หนึ่งนะครับที่สามารถทำให้ฝันของทุกคนเนี่ยเป็นจริงได้นะครับ ยินดีต้อนรับครับ